โอ้ยแม่เป็นแก๊สเลยนะครับ นี่นะครับเดือดดุบดับดุบบับดุบบับเลยนะครับน้ำจะแห้งแล้วนะครับน้ำจะแห้งแล้วนะครับ อ่าผ่านไปสามสิบนาทีนะครับผ่านไปสามสิบนาที ไข่สุกหมดแล้วไข่สุกน้ำจะแห้งแล้วนะครับ นี่ อ่าครับได้ได้เวลาทดลองเตาแล้วนะครับ เตาแกบนะครับเตาแกบนะได้เวลาทดลองแล้วนะครับนี่เตานะครับเตาแกบนะครับ ที่ช่างโมทย์ผลิตมานะครับผลิตเองนะครับผลิตเองใช้เองนะครับมาทดลองดูนะครับ อ่าขั้นตอนนะครับ ขั้นตอน เอาใส่ เอาข้างในใส่ นี่แกบนะครับแกบนี่ ได้มาถุงปุ๋ยหนึ่งครับ ได้มาถุงปุ๋ยหนึ่งใส่เลยว่าจะได้นานขนาดไหนนะครับ เตาแกบเตาแกบนะครับนี่แกบนะครับแกบ นี่ โอ้ใส่หน่อยเดียวเอง สองโลได้ปะเนี่ย เดี๋ยวก็ยัดลงไป นี่ครับแกบนะครับ แกบนี่ก็ยัดนะครับยัดลงไปครับ โอ้ยยัดก็ไม่แน่นแล้วแกบอ่ะ เออยัดลงไป ยัดลงไปนะครับ เดี๋ยวก็ใส่ให้เต็มเลย ใส่ให้เต็มเลยนะครับ นี่ ใส่ให้เต็ม นี่ โอ้ยบ่เต็มอีกแล้ว อ่ะแค่นี้ก็พอการลองทดลองทดลอง ไฟจุดไฟจุด ไฟแก๊สจุด เดี๋ยวหมุนกล้องดีๆก่อน นะ โอ้ลมคือแรงเถอะวะ ลมแรงลมแรง ลมแรงลมแรง แล้วก็ตัวนี้ นี่พัดลม เสียบปลั๊ก เป่าเป่า เออเป่าให้ไฟติดนะครับเป่าให้ไฟติด ทีแรกเราก็เป่าแรงหน่อยนะครับเป่าแรงหน่อยทดลองทดลองอันนี้ขั้นทดลองนะครับ เออให้ให้มันติดแกบก่อน เนี่ยติดง่ายนะครับติดง่าย อันนี้ฝานะครับฝาแก๊ส อืม แกบนะครับเตาแกบแล้วทีนี้เรามันติดแล้วเราผ่อนก่อนนะครับผ่อนก่อนเดี๋ยวมันจะ เอ่อผ่อนผ่อนพัดลมก่อน ปึ๊บเราใส่เลยนะครับ นี่ปึ๊บ ปึ๊บนี่เอา เออเป็นไฟออกมาแล้วครับเป็นไฟออกมาแล้ว อ่าเป็นแก๊สแล้วครับเป็นแก๊สแล้วครับโอ้ลมแรงเลย ทีนี้เราใส่ ใส่ปึ๊บนี่ครับเป็นละอองไฟมาแล้ว นี่ครับเราผ่อนก่อนนะครับ เออผ่อนผ่อนทีนี้เราเอา เราเรามาลองเอาไอ้ต้มน้ำเลยนะครับ ต้มน้ำ ต้มไข่ครับวันนี้ทดลองต้มไข่ก่อน โอ้ยแม่เป็นแก๊สเลยนะครับ <laughs> เหมือนแก๊สเลยนะครับ เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผ่อน เหมือนแก๊สเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอา กระดาษก่อนจะไหม้มือ อ่าติดแล้วครับติดแล้ว อ่าอ่าเป็นแก๊สแล้วครับเป็นไฟแล้ว อ่าข้างต้มน้ำเลยนะครับวันนี้จะต้มไข่ลองดูครับว่าจะสุกไหม อืมอ่ามาดูใกล้ๆดูใกล้ๆเดี๋ยวตั้ง โอ้โหไฟแรงด้วยไฟแรงด้วย แกบนะครับแกบนะครับ อ่ามาดูมาดูใกล้ๆดูใกล้ๆ อืม อ่ามาดูใกล้ๆครับ โอ้ไฟแรง อ่านี่ครับ โอ้โหทำไมลูกแรงจังอ่ะผ่อนผ่อนผ่อน ถ้าลูกแรงก็ต้องผ่อนนะครับผ่อนตัวนี้นะครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ลูกแรงลูกแรง ลูกแรงผ่อนผ่อนพัดลมนะครับผ่อนผ่อนพัดลม โอ้มันไม่สีไม่สี ไม่สีนะครับไม่สีก่อนโอ้ยังมีสีอยู่ เดี๋ยวเราให้ไหม้สีเสร็จก่อนนะครับ เออร้อนร้อนร้อน เดี๋ยวให้ไหม้สีก่อนนะครับ โอ้สีแก๊สสีแก๊ส พูดได้จากเวทีป่ะ เวลา ลมแรง ปุ๊บแน่แน่เหมือนไฟเลยนะ <laughs> เหมือนแก๊สจริงๆนะครับ อ่าทีนี้ เอาปึ๊บนี่ครับ
ให้ไหม้สีที่ขาตั้งแก๊สหมดก่อนนะครับ
ตัวนี้ต้อง ทำให้ดีครับเดี๋ยวมันฟิวออก เดือดแล้วเดือดแล้วครับเอาดูใกล้ๆครับ อ่าครับเอาไข่ใส่เอาไข่ใส่นะครับ นี่ โอ้โห นี่ครับนี่เดือดบุบบุบบุบเลยนะครับ นี่เตาแก๊สแสดงว่าผ่านนะครับผ่าน ผ่านผ่าน นี่ประมาณนี้ครับ นี่ไฟละอองไฟนะครับมันเป็นสีเขียวๆนะครับสีเขียว โอ้ ร้อนไว้จังอ่ะ ต้องผ่อนแก๊สครับผ่อนแก๊สเวลาผ่อนแก๊สต้องผ่อนอย่างนี้นะครับ แก๊สเก็บผ่อนตัวนี้นะครับผ่อนตัวนี้นะครับ มา นี่ผ่อนแล้วนะครับผ่อนแล้วผ่อนแล้วไฟจะออกเป็นสีแดงนะครับออกเป็นสีแดงถ้าเราเปิดปุ๊บ จะเป็นสีเขียวนะครับจะเป็นสีเขียว จะเป็นสีเขียวนะมองไม่เห็นนะครับถ้าผ่อนปุ๊บ ผ่อนปุ๊บเป็นสี จุดจุดนะครับจุดนะครับ บุ๊บโอ้เหมือนไฟ เหมือนเหมือนแก๊สนะครับดังปุ๊บเลย นี่นะครับ เดือดบุ๊บบับบุ๊บบับเลยนะครับ นี่ ใครอยากรู้วิธีทำก็เดี๋ยวผมจะลง ไว้นะครับลงไว้นะครับอันนี้มันสีเขียวนะครับสีเขียวไฟจะออกสีเขียวนะครับจะมองไม่เห็นนะครับ จะมองไม่เห็นนะครับมันจะแกล้งนะครับ เนี่ยครับออกสีเขียวไฟนะครับไฟนะครับ แต่มันจะควนหน่อย เพราะว่าเราปิดไม่สนิทนะครับปิดปิดตรงฝาปิดไม่สนิทนะครับ ครับนี่ เนี่ยทดลองทดแล้วทดลองนะครับทดลองอันนี้ของทดลองนะครับ นี่ใช้ได้ใช้ได้ เดือดบุบบับบุบบับอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนี่ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะติดเบอร์โทรไว้นะครับเอาเบอร์โทรไว้นะครับ ใต้คอมเมนต์เลยนะครับใส่เบอร์ผมจะใส่เบอร์โทรใต้คอมเมนต์เลยนะครับ นี่นะครับเดือดดุบดับดุบบับดุบบับเลยนะครับน้ำจะแห้งแล้วนะครับน้ำจะแห้งแล้วนะครับ อ่าผ่านไปสามสิบนาทีนะครับผ่านไปสามสิบนาที ไข่สุกหมดแล้วไข่สุกน้ำจะแห้งแล้วนะครับ นี่น้ำจะแห้งแล้วนะครับแต่ต้องปิดตัวนี้ให้แน่นๆนะครับ นี่ติดตัวนี้ให้แน่นๆไม่ให้ควันออกนะครับ อันนี้ต้องแก้ไขใหม่นะครับ ควันมันออกอยู่นะครับ นี่ครับตัวที่กำเนิดไฟอยู่ตรงนี้นะครับเป็นมอเตอร์เป็นมอเตอร์ครับเป็นมอเตอร์สิบสองโวลต์นะครับ D ดี ซี สิบสองโวลต์ สองจุด สองจุดเก้าสี่ เอ นะครับ นี่ สองจุดเก้าสี่ เอ นะครับตัวกำเนิดไฟอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้อันนี้จะอันนี้ต้องปิด เดี๋ยวอันนี้ เวลาทำขอบไม่ไม่กลมนะครับทำขอบไม่กลมทำฝาไม่กลมนะครับ เหล็กหนานิดเอ่อหนึ่ง หนึ่งมิลนะครับมิล กว่าๆนี่ครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวท่อแปลงใหม่แล้วก็ ทำใหม่อีกทีนะครับ เดี๋ยวจะมาทดลองทีนี้เดี๋ยวจะมาทดลองถังแอร์นะครับถังแอร์ ถังแอร์นะครับถังแอร์เก่านะครับ ว่า อันนี้ฐานรองก็เรียบร้อยแล้วว่าอะไรจะอยู่ได้นานอันนี้ก็สี่สิบนาทีผ่านไปแล้วนะครับใส่แกบ ใส่แกบเต็มนะครับใส่แกบเต็มต้อง น้ำใส่อีกทีนึงนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับขั้นตอนการทำเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ให้นะครับ ลงรายละเอียดไว้ให้ นะครับ นี่ก็พัดลมนี้ก็สั่งในลิงก์ของผมได้เลยนะครับเพราะผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ ก็เหมือนกับเราชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับกินไฟเหมือนกันนะครับ สองจุด สองจุดเก้าสี่ กินไฟกินไฟ เยอะกว่าโทรศัพท์ไปหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้น้ำก็น้ำก็จะแห้งแล้วไข่ก็สุกแล้ว เดี๋ยวจะจะดูว่า แกบจะหมดประมาณกี่นาทีนะครับ น้ำเดือดขนาดนี้นะครับอันนี้สี่สิบนาทีผ่านไปแล้วนะครับสี่สิบนาทีผ่านไปแล้ว แกบถังหนึ่งจะใช้ได้กี่นาทีนะครับ อันนี้แกบก็เทลงเฉยๆนะครับไม่ได้ยัดนะครับไม่ได้ยัด เพราะว่าถังนี้จะถังสูงฟุต ประมาณฟุตกว่าๆนะครับฟุต ความสูงนะครับฟุตกว่าๆนะครับ อันนี้ ความสูง ไม่สูงนะครับเรามาดูว่าถัง A กับถัง อันนี้อะไรจะใช้ได้ดีกว่ากันนะครับอันนี้จะควรออกหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้เป็นไฟสีเขียวย่องเลย ไฟสีเขียวย่องเลยนะครับ เดี๋ยวเวลาผ่อนมันจะเป็นสีแดงนะครับ เวลาผ่อนตัวนี้นะครับผ่อนตัวนี้ เหมือนเร่งแก๊สนะครับ ปึ๊บ ว้านี่ก็เรียนเนี่ยสีแดงออกมาแล้วนะครับสีแดงออกมาแล้วเวลาเปิดปุ๊บมันจะเป็นสีสีเขียวนะครับนี่เห็นไหม เป็นสีเขียว เวลาผ่อนจะเป็นสีแดง เออเป็นสีเขียวนะครับเนี่ย เหมือนแก๊สเลยนะครับเหมือนแก๊สเลย แต่ควันมันออกตรงที่เราปิดไม่แน่นนะครับเดี๋ยวจะทำที่ปิดให้แน่นๆนะครับ เดี๋ยวควันตัวนี้จะไม่ออก เนี่ยเป็นสีเขียวนะครับ ก็เป็นแก๊สนะครับเป็นแก๊ส เห็นไหม ลมลมลมก็แรงหน่อยนะครับลมแรงหน่อย เนี่ยลมแรงหน่อย เออน้ำ เดือดน้ำก็จะแห้งแต่ถ้าเร่งยิ่งเร่งยิ่ง ยิ่งแรงนะครับยิ่งเร่งยิ่งแรงนะครับ อืมครับ เดี๋ยวจะเอาถังแอร์เดี๋ยวจะทดลองนี้เสร็จแล้วจะเอาถังแอร์นะครับถังแอร์ทดลองทำไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ทดลองนะเดี๋ยวจะทดลองถังแอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไม่ร้อนนะครับตัวนี้ตรงที่พัดลมไม่ร้อนนะจับได้นะครับไม่ร้อนนะครับเพราะว่าพัดลมจะเป่าไปตัวนี้จะไม่ร้อนนะครับ ตรงนี้จะไม่ร้อนนะครับ อันนี้อันนี้น่าจะหมดแล้วมั้ง น่าจะหมดแล้วแกบน่าจะหมดแล้วโอ้ยัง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  โอ้ ชั่วโมงหนึ่งได้ชั่วโมงหนึ่งได้ครับชั่วโมงหนึ่งได้แล้วครับ ชั่วโมงหนึ่งได้นะครับ อ่าครับผม โอ้น้ำแห้งแล้วครับน้ำแห้งแล้วครับโอ้ น้ำแห้งแล้วต้องเอาน้ำเติมอีกครับแต่ยังแก๊สยังไม่หมดนะครับแก๊สยังไม่หมดนะครับ แก๊สยังไม่หมดต้องรอให้แก๊สหมดก่อนนะครับอันนี้ก็ชั่วโมงหนึ่งได้ไปแล้วนะครับเพราะถังมันยาวนะครับถังมันยาว ชั่วโมงหนึ่งได้ไปแล้วนะครับ โอเคครับต้องเติมน้ำใหม่นะครับเติมน้ำใหม่เดี๋ยวหม้อหม้อแห้งนะครับ น้ำใหม่แล้วครับเติมน้ำใหม่เดี๋ยวน้ำแห้งเดี๋ยวหม้อเดี๋ยวไหม้หม้อนะครับเดี๋ยวเปิดแก๊สอีกหน่อยนึงครับ ว่าแก๊สจะแก๊สจะหมดยัง อืมเปิดชุดนี้แล้วก็จะหมดแล้วนะครับ
พัดลมเป่าเตาเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้นะครับอยู่เอออยู
แต่ฝาตัวนี้ต้องปิดให้แน่นนะครับ เนี่ยตรงนี้ไม่ไม่แน่นนะครับเนี่ยต้อง ต้องเคาะให้แน่นนะครับอย่าให้มันฟิวออกนะครับนี่
่ ข้างล่างคลิปเลยนะครับ กดซื้อได้เลยนะครับ
ยังมีอยู่ครับยังมีแก๊สอยู่ ยังมีแก๊สอยู่นะครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าผมเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการทำนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับที่รับชม
ยังมีแก๊สอยู่เดี๋ยวเอา กระดาษใส่นะครับนี่
จะบอกวิธีการทำอย่างละเอียดเลยนะครับครับสวัสดีครับ
นี่ โอ้นี่ครับ แสดงว่าแกบใกล้จะหมดแล้ว